สวัสดีค่ะวันนี้หมิวจะมาแชร์เทคนิควิธีฟังเพลงบน YouTube แบบปิดหน้าจอได้สลับใช้แอปอื่นได้นะคะ ขั้นตอนง่ายๆค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ กดลิงก์ด้านล่างคลิปนะคะ เพื่อดาวน์โหลดแอป Dolphin X นะคะ แอปนี้มันใช้สำหรับแอป iOS นะคะ แต่ส่วน Android ก็ไม่แน่ใจนะคะ ขั้นตอนที่2ค่ะ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย ก็ให้เราเข้าแอป Dolphin X นะคะ กดตรงช่องค้นหาค่ะ พิมพ์คำว่า YouTube แล้วก็ขั้นตอนที่3ก็เลือกเพลงที่เพื่อนๆอยากฟังนะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ กดปุ่ม Home ออกค่ะ กดเลื่อนหน้าจอและกดเล่นเพลงนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆก็จะได้ฟังเพลงที่เพื่อนๆอยากฟังแล้วนะคะง่ายๆแค่นี้เอง
อากาศหนา ว ทำให้คืนนี้ยาวนานกว่าทุกที
ไม่ว่าจะเล่นเฟซค่ะ หรือว่าเล่น Instagram เพลงมันก็จะไม่หายไปไหนนะคะ
รูปที่มีเธอและฉัน ยังไม่เคยจะลบมันจนตอนนี้
หรือว่าการดูสตอรี่ของเพื่อน
ฉันแค่ยังรอให้วันเวลาผ่านและพ้น
แล้วก็ต่อไปเนี่ยหมิวก็จะมาสอน การตั้ง background สวยๆนะคะ ให้เพื่อนๆกดปุ่มโลมาด้านล่างค่ะ กดที่ไอคอนรูปเสื้อ แล้วก็เลือก background ที่เพื่อนๆอยากได้นะคะ สมมุติว่าอยากได้เป็น Happy Halloween แล้วกดปุ่ม back ค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้เป็น background สวยๆแล้วค่ะ แล้วก็ใครมีปัญหานะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ